นกได้มะพร้าวทึนทึกมานะเพื่อน แล้วนกจะลองปอกดูนะคะว่า เนื้อข้างในมันจะเป็นยังไงเนี่ยซื้อจากตลาดเวียดนาม ผ่าออกมาแล้วก็ไม่เร็วนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ เนื้อสวยใช้ได้นะคะ นี่ก็คือมะพร้าวที่นกขูดแล้วนะคะ ใช้ตัวนี้ขูดค่ะ ก็จะทำขนมเลยนะคะ แต่ไม่ใช่เอาคั้นเอาน้ำกะทินะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วเพื่อนๆ ของดีมาจากเมืองไทยนะคะ ที่พี่สาวส่ง มาให้นะคะ ข้าวเม่าอ่อนค่ะ ข้าวเม่าเม่าอ่อน หอมมากเลยค่ะเพื่อน เปิดออกมาจากถุงนะคะ โอ้ยหอม หอมข้าวค่ะ หอมข้าวอ่อนก็ คือเมนูนี้เพื่อนๆคงจะทราบนะคะ ว่าจะต้องทำอะไรนะคะ ขั้นแรกเออนกจะเอาไปนึ่งก่อนนะคะ นึ่ง เพื่อให้เขาสุกเขานิ่มนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ นกจะต้อง ทำน้ำกะทิราดค่ะ นี่ค่ะกะทินะคะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลปิ๊บ น้ำตาลเอ่อ มะพร้าวนะคะ ยี่ห้อนี้ นกชอบมากค่ะเอ่อ number one นะคะ เป็นของแบรนด์ของไทยนะคะ เลขหนึ่งอันเนี้ยนะคะ เนี่ย Product of Thailand นะคะ ยี่ห้อนี้นิ่มค่ะ มะพร้าวนิ่ม คือไม่ไม่ใช่มีแค่แป้งนะ เขาจะนิ่มค่ะ เอ่อ คือจะทำง่ายนะคะ ไม่แข็งโป๊กเหมือนบางยี่ห้อนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มะพร้าวนกขูดไว้ที่เอ่อ เอ่อ ซื้อมาจากตลาดนะคะ ซื้อมะพร้าวทึนทึกมาแล้วก็ขูด นะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่าวิธีของนกทำยังไง นี่ก็คือครั้งแรกนะที่ในชีวิตนะคะที่ทำแบบนี้ เพราะว่า อยากกินค่ะ คิดถึงบ้านนะคะ คิดถึงเมืองไทย โอเคค่ะ เดี๋ยวนกจะเอาไปนึ่งนะคะ นกจะใช้ผ้าขาวบางรองนะคะ แล้วก็จะนึ่ง จนกว่าเขาจะนิ่มนะคะเพื่อน
พออบตะข่ายเสร็จก็จะพร้อมที่จะอบด้วยปูนครับ
นี่นกก็นึ่งมะพร้าวด้วยนะคะเพื่อนเอามะพร้าวนึ่งนะคะ
รู้สึกว่า อบด้วยตะข่ายตอนนี้ยังยังไม่เสร็จดีนะครับ ยัง
นี่ก็กำลังเคี่ยว น้ำตาลกะทิอยู่นะคะ ก็เป็นอันว่าสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน แต่นกนึ่งนานไปนิดนึงนะคะ มันก็เลยเหนียวนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร นกก็มาจับ จับเป็นก้อนๆนะคะ แล้วนกก็จะจะใส่น้ำกะทิ คลุกเคล้าไปเลยนะคะน้ำกะทินกก็จะปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ คือใส่เกลือ ใส่เกลือด้วยเล็กน้อยนะคะแล้วก็ น้ำตาลนกจะใช้แค่ประมาณครึ่งครึ่งก้อนนะคะน้ำตาลปี๊บนะคะ ที่นกให้ดูสักครู่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวคลุกก่อนแล้วก็จะเอามะพร้าวโรยนะคะมะพร้าวที่นกนึ่งแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวลองดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะเสร็จแล้ว อ่าก็ได้รสกลมกล่อมนะคะเพื่อน แต่จริงๆอันนี้สูตรนี้เนี่ยเราทำตามที่เราอยากทานนะคะ สูตรดั้งเดิมของเราเขาก็แค่เอาข้าวเม่ามาแล้วก็ ทำให้สุกนะคะสุก แล้วก็ อาจจะเอาน้ำร้อนนะราดหรือว่ายังไงประมาณนั้น แล้วก็ ใส่โรยมะพร้าวน้ำตาลแค่นั้นนะคะเท่าที่จำได้นะคะ ก็ของเขาก็อร่อยไปอีกแบบนะคะแต่ของเราก็เพิ่มกะทิเข้าไปนะคะเพื่อน คือทำน้ำเชื่อมกะทิค่ะ ก็เดี๋ยวนกจะคลุกนะคะ เพราะมะพร้าวนี่นกนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเม่าอ่อนค่ะข้าวเม่าอ่อนคลุก มะพร้าวนะคะ คลุกมะพร้าวคลุกทำน้ำกะทิราดนะคะ ก็อันนี้สูตรของนกเองนะคะเพื่อน ใครอยากรับประทานก็มาค่ะมาแจมกัน อันนี้ก็อย่างที่ เรียนให้ทราบไปแล้วนะคะว่า นกเอา ข้าวเม่านะคะมานึ่ง แต่บอกเพื่อนๆนิดนึงนะคะว่าอย่านึ่งนานนึ่งแป๊บเดียวนะคะกะว่าสุก เพราะเดี๋ยวจะเหนียวมากเพราะข้าวเม่าอ่อนเหนียวมากนะคะเพราะสุกแล้วนะคะ แล้วก็นึ่งมะพร้าวขูดมะพร้าวขูดนะคะ แล้วก็นกก็ทำกะทิ น้ำตาลใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้กลมกล่อมค่ะแล้วก็เนี่ยมา มาคลุกเคล้ากันนะคะ ทำเป็นก้อนเล็กๆนะคะเหมือนสมัยก่อนนะคะโอเคค่ะใครชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสีดำให้นกด้วยนะคะ แล้วฝากคลิปฝาก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปค่ะนกจะกลับไปเยี่ยมนะคะทุกท่าน ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมนะคะ Thank you my friend. Thank you for watching me. Thank you so much. I will be back to you guys. Okay, thank you. Bye. Enjoy ค่ะเพื่อน.